สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ By WinwinPool นะครับ วันนี้พบกันอีกครั้งในการ test นะครับ ปั้มสระว่ายน้ำรุ่น Victoria Plus นะครับ ของ a t o n Pool นะครับพอดีมีลูกค้านะครับที่ใช้สินค้าตัวนี้แล้วนะครับ เกิดนะครับปัญหานะครับบอกว่า run ไปประมาณสักนะครับ สี่ห้า นาทีแล้วก็ตัดระบบนะครับ มีความร้อนสูงนะครับ ทางช่างของ engineer ทาง WinwinPool ก็ได้สอบถาม ข้อมูลไปเบื้องต้นนะครับ อลองให้เช็คดูที่ตู้ไฟไหมก็บอกว่า สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ แต่เป็นปัญหาก็เลยส่งกลับมาให้ทำการตรวจเช็คนะครับ เรามาดูกันนะครับถึงปัญหานะครับปั๊มพวกนี้ทั้งงานนะครับ สินค้าใหม่แบบนี้นะครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ค่อยมีปัญหานะครับในเรื่องพวกนี้นะครับ โอเค เรามาดูกันนี้หลังจากที่ test มาได้ประมาณสัก เจ็ดแปดนาทีได้แล้วนะครับ ซึ่งก็เลยกว่ากำหนดที่ลูกค้าได้แจ้งไว้นะครับ ตัวนี้นะครับยังไม่ตัดระบบนะ โอเค ความร้อนที่ลูกค้าแจ้งนะครับ ไม่มีความร้อนนะครับใด ๆ เลยนะฮะ โอเค เรามาดูการต่อสายไฟนะครับ ซึ่งผ่านนะครับระบบตู้ไฟนะครับ มาตรฐานเช่นเดียวกันนะครับ โอเค มี main breaker มี magnetic นะครับ มี overload นะครับ การที่นะครับ ปั๊มจะตัดนะครับ ส่วนหนึ่งให้เราดูที่ overload ด้วยนะครับ ว่า overload นะครับที่เราตั้งไว้นะครับ ให้ดูตำแหน่งนะครับที่ลูกศรนะฮะโอเค เนี่ยว่ามันกี่แอมป์นะครับ ปั๊มนะครับของเรา run อยู่ปกติตอนนี้นะครับ ประมาณ สี่แอมป์กว่าๆห้าแอมป์นะครับ โดยประมาณนะครับ ถ้า run อยู่ประมาณนี้ไม่ถือว่ากระแสเกินนะครับ เพราะว่ากระแสที่ recommend ที่ตัวปั๊มนะครับ ประมาณ ห้า แอมป์กว่าๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวปั๊มกัน ถ้าเราดูที่ nameplate นะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับ recommend กระแสไว้ที่ ห้าจุดสามห้า แอมป์นะครับ ทุกอย่างดำเนินไปนะครับ ตามปกตินะครับ ปั๊มสามารถสูบจ่ายได้นะครับ เต็มประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การกินกระแสนะครับ ถือว่าอยู่ในช่วงปกติ กระแสที่ทำงานจริงนะครับ ก็อยู่ประมาณ สี่ แอมป์กว่าๆถึง ห้า แอมป์นะครับ ถือว่าอยู่ในช่วงมาตรฐานนะครับ ทุกอย่างนะครับ ปกติดีทั้งหมดนะครับ กรณีที่เป็นแบบนี้นะครับ รบกวนให้ลูกค้านะครับเช็คนะครับที่ตู้ไฟนิดนึงนะครับ ว่าอุปกรณ์ตู้ไฟนะครับ Magnetic Overload นะครับ มาตรฐานดีไหมนะครับ วัดกระแสนะครับ แล้วก็เช็คนะครับ การปรับตั้งกระแสที่ Overload ให้ถูกต้องนะครับ นอกจากนั้นนะครับให้เช็คนะครับ ระบบการสูบจ่ายท่อทางดูดต่างๆนะครับอ่าโอเค ท่อทางดูดอ่าเป็นแบบไหนมีสูบจากตัวไหนบ้างมีอากาศเข้าไหมนะครับ โอเคต้องเช็คนะครับในเรื่องของ piping นิดนึงนะครับ แล้วก็ตู้ไฟนะครับ เพราะจากผลการ test ทุกอย่างปกติดีนะครับ สำหรับปั้มเคสนี้นะครับก็สามารถส่งคืนได้เลยนะครับปกติดีนะครับขอบคุณครับ